ผู้นำประเทศมหาอำนาจโลกกำลังจะพาประเทศล่มจม กำลังจะพาประชาชนจนตรอก หาทางออกไม่เจอ แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นผลพวงทำให้เศรษฐกิจโลกมีปัญหา หลายประเทศหลังจากนี้ก็กำลังจะทนต่อพิษเศรษฐกิจไม่ไหว สภาวะเงินเฟ้อแล้วก็หลากหลายอาการที่มันกำลังจะมีปัญหาลุกลามไปทั่วโลก แล้วก็มหาอำนาจโลกกำลังจะเปลี่ยนขั้ว ทุกอย่างบนโลกกำลังจะสลับกลับด้าน มีการเปลี่ยนแปลงในทั้งหมด และที่สำคัญคือหากในวันนี้ อีกไม่ถึง 10 วันจะหมดปี 2025 กันละ ถ้าใครยังไม่รัดเข็มขัดตัวเองให้ดี แล้วก็ไม่รู้จักเตรียมพร้อมวางแผนให้กับชีวิตของตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณอยู่ยากแล้วล่ะ ปีหน้าปี 2026 ความรุนแรง ความหนักหน่วง กับวิกฤตซ้อนวิกฤต วิกฤตซ้อนวิกฤตเข้าใจคำนี้ไหม คือปัญหารอบด้านกำลังจะประเดประดังมาอย่างทุกทิศทุกทาง มันกำลังจะหนักรอบทิศทาง ถ้าในวันนี้คุณยังไม่มีการวางแผน ไม่มีการเตรียมอะไรเลย ก็อย่างที่บอกคุณอยู่ยากแล้วล่ะ รัดเข็มขัดให้ดี หลายคนอาจจะบอกว่าแค่ทุกวันนี้กูก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมารัดแล้วล่ะ ก็นั่นแหละ คุณยิ่งต้องตั้งสติ แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ ทุกอย่างบนโลกกำลังจะหนักทุกเรื่อง ฟองสบู่ฟองเท่าโลกกำลังจะแตก วิกฤตใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วโลก และก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าเอาอยู่ กูรอดแน่อะไรอย่างเงี้ย กูมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ยังไงกูก็ไม่มีผลกระทบอะไรหรอก คุณอาจจะคิดผิดก็ได้นะ แล้วก็ทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างที่คุณมีอยู่มันอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยก็ได้ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกนับจากนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างที่คุณมีอยู่ บางทีมันอาจจะหายไปในพริบตา หายไปต่อหน้าต่อตา ไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีสิ่งไหนที่มันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง โลกไม่ได้อยู่ในสภาวะปกติเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา เขากำลังรีเซ็ตโลก ทุกอย่างต้องกลับไปสู่ศูนย์ เพื่อการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ใครจะรอดหรือใครจะร่วง ก็งานนี้แหละ และก็ต้องบอกว่าในเวลานี้นะ มันเป็นช่วงเวลาของการวัดแต้มบุญและกรรมของทุกชีวิตนั่นแหละ ใครจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือใครจะหยุดอยู่กับที่ หรือใครจะได้รับผลกระทบยังไง อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเองอะขอให้ทุกชีวิตโชคดีนะ